สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาเฮ็ดอาหารอีสานคือ แกงอ่อมไก่ใส่บักอึ หรือว่าแกงอ่อมไก่ใส่ฟักทอง หอมๆผักอีตู่หอมๆข้าวคั่วหอมๆปลาร้าครับ ส่วนผสมกะบ่มีอิหยังหลาย ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากครับ เรามาเริ่มลงมือทำไปด้วยกันครับ จะปอกเปลือกหรือไม่ปอกเปลือกก็ได้นะครับ ส่วนผมจะปอกแต่ปอกไม่หมดครับ เครื่องแกงก็จะมีสีไคหรือตะไคร้ หัวหอมแดง พริก กระเทียม แค่นี้ครับ ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในครก ตำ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 พอแตกแค่นั้นครับ มาเริ่มลงมือเฮ็ด ลงมือทำไปด้วยกันครับ ผมจะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับ โบราณว่าถ้าเติมน้ำล้างครกลงไป อาหารสิอร่อย ปรุงรสด้วยเกลือและน้ำปลาร้า ใครจะใส่ผงปรุงรสหรือจะใส่แป้งนัวหรือผงชูรสก็ตามแต่ชอบนะครับ สูตรนี้ผมใส่แค่น้ำปลาร้าพี่ไม้กับเกลือก็นัวแล้วครับ ใส่ใบบักกูดลงไปเพื่อเพิ่มความหอม ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อ พอไก่สุกได้ที่ใส่บักอึหรือฟักทองลงไป ฮ้วย บักอึมันยังบ่ตายตอนนั้นมันกระโดดออกชิ้นหนึ่ง เติมน้ำพอท่วมนะครับ หรือใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ครับ ผ่านไปประมาณสิบนาทีจิ้มเบิ่งคันบักอึสุกก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปเพื่อเพิ่มความหอม ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับ ชิมรส ถ้ายังไม่ถูกใจก็เพิ่มเติมได้ครับ เมื่อได้ที่แล้วพร้อมยกลงก่อนยกลงใส่ใบผักอีตูหรือว่าใบแมงลัก ใบโหระพา หรือต้นหอมผักชี ผักขะแยง ก็ได้ครับ หอมข้าวคั่วหอมผักอีตูหน้าตาน่าทานมากๆครับ เป็นตาแซ่บหลายเสร็จแล้วครับ เป็นตาแซ่บหลายหลายน่าทานมากๆครับผมได้เวลากินแล้วครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวเหนียว อร่อยอร่อยครับ ก็ลองไปทำกันเบิงหรือไปทำตามกันดูนะครับ และถ้าท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ